สวัสดีครับ ผมร้านแต่งรถ LK Auto สาขาพระราม ห้า นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Fortuner TRD ปี สองพันสิบหก นะครับผม สีขาวมุก ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ อัพเวอร์ชันเป็น Fortuner Legender นะครับ แบบเต็มระบบนะครับ ตัวนี้มาในโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษนะครับผม เป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้นะครับ พร้อมชุดไฟ OEM นะครับผม ได้งาน fitting ที่เข้ารูปเหมือนงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ในส่วนของตัวกันชนนะครับจะเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ความ fitting ออกมาได้สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับผม ในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้างาน OEM นะครับ ตัวนี้มาพร้อม Daytime Running Light และไฟแบบก้างปลานะครับผม และก็ยังมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่มาในโคมอีกด้วยนะครับผม ตัวโลโก้แก้วได้เป็นโลโก้ part อะไหล่แท้นะครับผม ตัวช่องลมเป็นสีดำเงา มือเปิดดำเงานะครับผม ด้านหลังก็มาพร้อมกับตัวกันชนแท้นะครับ และก็ชุดไฟ OEM เป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นั่นเองนะครับผม เพิ่มความสปอร์ตสวยงามให้กับตัวรถได้อย่างลงตัวนะครับ เหมือนได้รถใหม่ดูทันสมัยขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชุดอัปเกรดชุดนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ขับ Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ปลายปีจนถึงรุ่นปี สองพันสิบเก้า อยากจะอัปเกรดสามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ